ตั้งแต่นี้ต่อไป จะใช้หัวใจนำทาง
จัดมาให้แล้วล่ะพี่น้องกับสายแคมปิ้งค่ะ วันนี้ต้องมีรถข้าวไหมค่ะ กับสายออฟโรดอาร์มฐานเลยคันนี้เลยนะคะมิตซูบิชิไททัน 2.4 GL น้องเป็นรถปี 2021 กับเลขไมล์30,000ไปนะคะ เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะพี่ๆได้ในส่วนของยางออฟโรดซุ้มล้อแต่งมาให้พร้อมเลยนี่บันไดด้านข้างก็มีมาให้จ้ะดูด้านในนิดนึงจ้ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในก็จะได้ในส่วนของปุ่มปรับออโต้นะคะ เป็นอัตโนมัตินะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้สวยมากค่ะ มาในส่วนของด้านล่างของน้องกันบ้างเลย นี่พี่ตัวนี้นะคะ มันก็เป็นตู้นอนอะแต่ว่าตัวนี้กระจกมันสามารถ พับเก็บ ตัวนี้มันสามารถพับลงได้นะ เดี๋ยว มันต้อง ติดแรงนะคะทุกคนแล้วมันก็จะล็อกได้ด้วย เนี่ย นี่ซึ่งตรงนี้มันก็สามารถเลื่อนกระจกได้ค่ะ มาเลยข้างในของน้องกันบ้างสำหรับข้างในนะคะ ถ้าว่าใครไปแคมปิ้งเนาะสถานที่ตัวนี้ตอบโจทย์มากพี่สามารถซื้อที่นอนอะมานอนได้เลยน้องมีแอร์มีไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะหรือว่าถ้าไปในป่าพี่ๆไม่ต้องการจะเปิดแอร์พี่ซื้อหมานมาติดตรงไงกระจกอะคะหมานที่ว่ากันยุงอะซึ่งมันก็เปิดหน้าต่างนอนได้เลยนะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนี่ เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวต้องให้เล่มันมีชั้นบนด้วยนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยจ้า ตัวนี้นะคะก็ถ้ามันคล่องเยอะมันสามารถปีนได้ด้วยนะเดี๋ยวต้องปีนได้เลย จะตกไหมนะ <laughs> ทุกคน <laughs> นี่เลยมันสามารถปีนเอาข้องมาไว้บนนี้ได้ด้วยอ่ะ เนี่ยหรือว่าถ้าใครว่าไปกัน4 คนมันเนี้ยข้างในนอนสัก2 คนแล้วก็ข้างบนนอนอีกสัก2 คนนะคือแบบเหมาะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ทำมันวางข้องก็ได้นะคะ หรือว่าจะนอนก็ได้นะ ตัวนี้มันสามารถนอนได้ทางบนทางล่างเลย มันมีบันไดทางขึ้นให้พร้อมเลยทุกคน คือตอบโจทย์มากอะคันนี้ใครที่ว่าสนใจน้องมิตซูคันนี้นะคะ บอกเลยพี่คุ้มมากๆเลยนะคะขับก็ง่ายเพราะว่าเป็นออโต้ four wheel นะคะเหมาะเลยสำหรับคืนเข้านะคะ แคมปิ้งตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะคะ ใครที่สนใจน้องคันนี้ค่ะ วันนี้ต้องจัดให้กับค่าตัวเพียง 498,000 บาทเท่านั้นพ้นเดี๋ยว8,000พี่สนใจจองมา 999 บาท หรือว่าปัดคว้าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักห้าน้องตองเลยจ้า
ต่อให้แม้บางครั้ง อาจเจอเรื่องราวที่เลวร้าย ไม่เคยคิดหวาดกลัวเมื่อในวันนี้ มีรักดีๆอยู่ข้างกายส่องแสงนำทางให้หัวใจ เหมือนแสงจันทร์ที่สดใส ในความมืดมน